ในการซื้อบ้านนะคะแน่นอนค่ะ การซื้อก็ต้องโฟกัสกันที่ค่าใช้จ่ายในการซื้อบ้านนะคะ ถ้าลูกค้าคิดที่จะซื้อบ้านหนึ่งหลังเนี่ยค่ะ ลูกค้าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างในการซื้อบ้านนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงค่าใช้จ่ายในการซื้อบ้านตั้งแต่เริ่มจนถึงรับโอนบ้านเลยค่ะ ซึ่งแบ่งออกได้เป็น 3 หมวดใหญ่ ๆ ด้วยกันนะคะ หมวดแรกค่ะ ถ้าเราสนใจบ้านไปดูบ้านแล้วชอบ หนึ่งเลยค่ะ ต้องมีค่าจองบ้านนะคะ ค่าจองบ้านเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละโครงการจะเก็บจองเท่าไหร่นะคะ พอจองเสร็จค่ะก็ต้องมีการ ทำดาวนะคะทำดาวเนี่ยก็แต่ละโครงการก็มีเงื่อนไขแตกต่างกัน ว่าจะให้ดาวเท่าไหร่ต่อเดือนนะคะ จนกว่าจะถึงวันโอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเราต้องอย่าลืมเช็คราคาบ้านนะคะ ว่าบ้านหลังที่เราซื้อแปลงที่เท่าไหร่โฉนดเลขที่อะไรพื้นที่กี่ตารางวาแล้วราคาบ้านพร้อมที่ดินที่เราซื้อรวมเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ พอเราได้ขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยก็เข้าสู่ขั้นตอนการยื่นกู้ค่ะ พอเรายื่นกู้เสร็จปุ๊บอนุมัติว่าเรารายได้หักรายจ่ายเพียงพอกับราคาบ้านหลังที่เราต้องการจะซื้อนะคะ ก็จะต้องชำระค่าประเมินค่ะ ซึ่งกลุ่มค่าใช้จ่ายกลุ่มที่ 2 นี้นะคะ ค่าประเมินก็ขึ้นอยู่กับธนาคารนั้นๆ แต่ละธนาคารจะเรียกเก็บค่าประเมินแตกต่างกันนะคะ ยอดไม่เท่ากัน บางธนาคารก็มีโปรโมชั่นฟรีประเมินนะคะ ก็พอประเมินเสร็จปุ๊บค่ะ เข้าสู่ค่าใช้จ่ายส่วนที่ 3 ส่วนสุดท้ายแล้วค่ะ เราไปรับโอนบ้านกัน ก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนของค่านิติกรรมค่ะ ค่านิติกรรมหมายถึงค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ ที่เขามาทำนิติกรรมให้กับเรานะคะ ค่านิติกรรมเนี่ย ก็ แตกต่างกันขึ้นอยู่กับแต่ละธนาคารเช่นเดียวกันนะคะ ว่าจะเรียกเก็บเท่าไหร่ ตอนนี้บางธนาคารหลาย ๆ ธนาคารก็มีโปรโมชั่นฟรีค่านิติกรรมนะคะ พอทำค่าชำระค่านิติกรรมทำนิติกรรมเสร็จเรียบร้อยก็เข้าสู่กระบวนการจดจำนองแล้วก็โอนนะคะ จดจำนองกับโอนเนี่ยค่ะ ก็เป็นค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่ทุกคนเนี่ยจะต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะ ว่าจะต้องเตรียมเงินไปเท่าไหร่ หรือเจ้าของโครงการเขาช่วย support เตรียมให้ หรือทางเราจะต้องเตรียมไปเองเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยค่าจดจำนองค่ะ ค่าจดจำนองก็คือ 1% ของยอดที่เราจำนองธนาคารนะคะ แล้วก็ค่าโอนค่ะ ค่าโอนก็ 2% นะคะ ของยอดราคาซื้อขายที่เราทำราคาซื้อขายเข้าไปในธนาคารนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาษีค่ะ จะมีภาษีท้องถิ่น ภาษีรายได้ ภาษีธุรกิจเฉพาะต่างๆ ตรงนี้นะคะ ก็ ค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยในส่วนที่3เนี่ยค่ะ ค่าใช้จ่ายวันโอนขึ้นอยู่กับว่าเราตกลงกันยังไงนะคะ กับเจ้าของบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่มีข้อกำหนดตายตัวว่าจะแบ่งกันยังไงนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางกรมที่ดินนะคะเขาก็มีโปรโมชั่นนะคะ มีส่วนลดให้ด้วยนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้เป็นก้อนใหญ่ เพราะฉะนั้นตอนขั้นตอนแรกที่เราจะจองบ้านค่ะ แนะนำให้คุยกับ เจ้าบ้านหรือเจ้าของโครงการให้เรียบร้อยว่าค่าใช้จ่ายส่วนเนี้ยค่าใช้จ่ายค่านิติกรรม ค่าจำนอง ค่าโอน ภาษีต่างๆเนี่ยใครเป็นผู้รับผิดชอบบ้าง รับผิดชอบกันสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ ซึ่งสัดส่วนของค่าใช้จ่ายทั้งหมดตั้งแต่เริ่มซื้อบ้านจนจบนะคะ สรุปเลยมีทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ ค่าใช้จ่ายแรกคือค่าใช้จ่ายวันที่เราทำสัญญาจองนะคะ พอทำสัญญาจองเสร็จนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนค่าประเมินค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนที่3นะคะคือค่าใช้จ่ายในส่วนของวันที่ทำการโอนบ้านนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายทั้ง 3 กลุ่มนี้นะคะ ก็ให้ลูกค้าศึกษาให้ดีก่อนที่จะทำสัญญาการจองบ้านนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวเลขก้อนใหญ่นะคะ ที่อาจจะต้องให้ความสำคัญในการที่เราเลือกซื้อบ้านนะคะ เพราะว่าแต่หลายๆหลายโครงการแต่ละโครงการเขาก็มีเงื่อนไขมีโปรโมชั่นที่แตกต่างกันนะคะ ก็ลองศึกษาก่อนที่จะทำสัญญาซื้อขายนะคะ สวัสดีค่ะ